เรามาดูกันว่าวันนี้พี่หนูแหม่มกับน้องหนูหนุ่ยจะพาเราไปชมอะไรกันบ้างตามไปเลย เหลืออีกแค่เพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ กับงานประเพณีไหว้พระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี ซึ่งจะมีถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร จังหวัดแพร่ค่ะ ในทุกๆคืนก็จะมีการแสดง ดนตรี รำวง โดยจะเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ และถ้าหากมาวัดนี้แล้ว สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ การลอดซุ้มประตูอธิษฐานขอพรหลวงพ่อพระพุทธมิ่งขวัญเมือง ประจำจังหวัดแพร่ค่ะ นอกจากจะได้มาเที่ยวชมงานแล้ว ยังได้มากราบนมัสการ พระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่ และพระพุทธมิ่งขวัญเมือง พระเจดีย์มิ่งเมือง และรอยพระพุทธบาทจำลอง นอกจากนี้ทางวัดยังเป็นสถานที่เก็บรักษาพระคัมภีร์ปักด้วยไหม ซึ่งเป็นงานศิลปะอันทรงคุณค่า เนื่องจากอักขระทุกตัวปักด้วยไหมอย่างปราณีต อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของมูลนิธิ ยาขอบอนุสรณ์เพื่อระลึกถึงยาขอบ หรือโชติแพร่พันธ์ทายาทเจ้าเมืองแพร่คนสุดท้าย ผู้เขียนนวนิยายอมตะ ผู้ชนะสิบทิศ เพื่อนแพง และสามก๊ก ท่านที่เขามาเยี่ยมชมพระอุโบสถ ก็จะได้พบกับมัคคุเทศก์น้อย กับนิทรรศการบ้านเก่า เมืองเก่าจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นแบบจำลองลักษณะสถาปัตยกรรมโคโลเนียลแบบพื้นถิ่นเมืองแพร่ ซึ่งปัจจุบันจะหาดูได้ยาก แต่ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ในจังหวัดแพร่ของเรา อ้าวอ้าวอ้าวพี่หนูแหม่มกับน้องหนูนุยหนีมาอยู่ตรงนี้นี่เอง มาร่วมกิจกรรมตักไข่หนุนดวงให้โชคกันนะคะ พี่หนูแหม่มกับน้องหนูนุยก็รับรางวัลกันไปเลยค่ะยังงานยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ รอติดตามตอนต่อไปใน EP 2 ค่ะ